ฮัลโหล สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ แม่หมอไม่ได้อัดคลิปที่เห็นหน้าตัวเองมาพักนึงแล้ว <laughs> นะคะ โอเค วันนี้สำเร็จไปอีกหนึ่งอย่างนะ ในวันนี้เป็นวันที่ 27 มิถุนายนนะคะ จุดเทียนให้เพื่อนๆแล้วสำหรับคนที่ จองจุดเทียนเสริมดวงชะตามากับแม่หมอนะคะ ตอนนี้มีเทียนทั้งหมด 4 แบบ ใครอยากรู้ว่ามีแบบไหนบ้างให้ทัก แชทมานะ ถ้าใครตามเพจนิรินวัคทาโร่88 อยู่ ก็ทักแชทมาได้เลย หรือถ้าใครตามไลน์นะคะ ตามไลน์แม่หมอก็คือ LON นะคะ ID นะคะ LON 1215 นะคะ มาถามได้ในทุกๆรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการบูชาเทวรูปองค์เทพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศพระแม่ลักษมี พระศิวะ พระแม่อุมากาลีก็ตามนะคะ หรือแม้แต่แผ่นทองนะคะเพื่อนๆ แผ่นทองที่เราจัดส่งแล้วเยอะมากนะคะ นะก็ทักมาลืมเลยแม่หมอลืมนะคะ ลืมนะคะ ทาลิปมัน <laughs> ไม่ใช่นะ สีผึ้งนะคะ สีผึ้งสำหรับคนที่ ใช้ต้องการความเป็นมงคลนะคะแม่หมอทา ทุกวันแหละก่อนแต่งหน้านะคะ เนี่ยก็จะมีบทสวดให้นะเพื่อนๆสำหรับบางคนนะ เอาตรงๆนะบางทีแม่หมอพูดเลยนะบางทีขี้เกียจสวด ไม่สวดก็เห็นผล เอาจริงๆ ใช้แบบอธิษฐานจิต ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ บางทีบทสวดเราจำไม่ได้เนาะ อธิษฐานแป๊บเดียวก็คือรู้เรื่องเห็นไหม ขอให้เพื่อนๆรักเพื่อนๆหลงเพื่อนๆเมตตา <laughs> มาสั่งของผู้ชายแม่หมอแล้วดูคลิปแม่หมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคนที่ต้องการ บอกก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่หมอพูดเยอะเกินไปก่อนที่จะอัดคลิป random นะ สำหรับคนที่พลาดการจุดเทียนในวันนี้ ตอนแรกแม่หมอจะไปจุด 24 กรกฎาคมแล้วจริงๆเราก็เลยแบบโอ้มันนานไปมากนานมากๆเลยเนาะเพื่อนๆสำหรับบางคนที่อยากให้แม่หมอจุดก่อนแม่หมอเซตวันให้แล้วนะ เป็นวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ รอบแรกของเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะจุดเทียนเนี่ยต้องรีบจองมา เพราะว่าเทียนแม่หมอไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย จะสั่งมาเป็นรอบๆนะคะ จะต้องทำพิธีก่อน จะต้องมีการลงอักขระและสวดมนต์ตาก่อน แล้วก็จะส่งให้แม่หมอ เวลาจุดก็จะต้องสวดอีกรอบนึงนะเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียนเนี่ยทุกอย่างมันมีทุนมีต้นทุนเพราะนั้นอ่ะใครอยากจะจุดเทียนก็ต้องรีบจองมานะจ๊ะแม่หมอขอดูจำนวนนะจ๊ะเพื่อนๆวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะ จะจุดให้อีกรอบหนึ่งหลายๆคนนะที่จุดแล้ว เกิดความเป็นมงคลหรือว่ามันมีหลายคนแหละที่ส่งมาแต่เราไม่ได้แคปลงรีวิวเท่านั้นเองนะคะ โอเคก็ไม่อยากจะโฆษณามาก <laughs> เดี๋ยวโดนอีกนะ มาคุยกันส่วนตัวดีกว่านะจ๊ะ ใครอยากได้ข้อมือกำไลข้อมือไม้เท้าขุนพันธ์กำไลข้อมือพระแม่ลักษมีในรูปแบบต่างๆ แหวน ในรูปแบบต่างๆ ทักมานะ เดี๋ยวส่งให้ดูเป็นลายส่วนตัวเลยนะจ๊ะ มาที่ random จะถามอะไรวันนี้จะถามอะไรกันแป๊บนึงขอทำสมาธิเรามาส่องดูคนที่คุณนึกถึงว่าตอนนี้เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างมีความสุขสบายใจดีแล้วหรือเปล่านะคะโดยใช้ไพ่สำรับนี้ในการสับนะคะแม่หมอใช้ไพ่ Radiant Arcana นะเอ้ยไม่ใช่พูดผิด Radiant Rider Waite หรือ Arcana เลยก่อน Radiant Rider Waite นะคะที่ลูกศิษย์แม่หมอส่งมาให้นะคะ เขาเป็นยังไงบ้างคนที่คุณนึกถึง งานเยอะงานหนักทุกมันมีภาระทั้งใจมีภาระในเรื่องของกังวลใจเรื่องการเงินสำหรับเขาสำหรับบางคนไม่ได้ว่าขึ้นไพ่แย่ของการเงินขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเก็บเงินยากเหลือเกินการเงินต้องรู้จักใช้รู้จักมัธยัสถ์ตัวเขาเองน่าจะมีปัญหาบางอย่างหรือตัวเขาเองมีคนมาคอยแบบเหมือนคนที่เป็นคนที่คุณนึกถึงอ่ะเป็นคนที่มีภาระเนอะหนักใจในเรื่องงานที่หนักลูกน้องบริวารเป็นคนที่คุมโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือรับงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วทำงานไม่ทันก็มีเกิดความปัญหาความล่าช้าก็มี แล้วรับภาระไว้คนเดียวไม่ยอมปล่อยงานออกไปก็มีอย่างเงี้ยงานล้นมือมากๆเหนื่อยมากนอนน้อยหรือบางคนเนี่ยต้องรู้จักมัธยัสถ์ตัวเขาอะนะมัธยัสถ์เก็บออมหรือว่าบางครั้งเนี่ยเงินเก็บอะถูกเอาไปใช้กับคนอื่นๆเช่นถ้าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว หัวหน้าครอบครัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขามีครอบครัวเป็นแบบสามีภรรยาแล้วจะโอ้โหทำไมคะแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องของเขาคนในครอบครัวเขาอะค่ะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะเมื่อกี้ลืมนะสีผึ้งทาปากใช่ป่ะลืมน้ำมันว่านทาหน้าผากนะจ๊ะน้ำมันว่านจะสีแดงใครเคยเห็นคลิปแม่หมอจะรู้ว่าแม่หมอใช้อยู่2ตัวเป็นของเราเองเป็นของแม่หมอและเพื่อนจัดทำนะคะรับรองว่าเป็นสายขาวแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยเราจะเรียกสีผึ้งน้ำมันว่านว่า ลักษมีมนตานะคะโอเคคราวนี้คนคนนี้ค่อนข้างเครียดค่อนข้างเก็บความรู้สึกนะเก็บความรู้สึกเรื่องอะไรสี่เหรียญอะดูซิเขารู้สึกยังไงกับคุณมั่งในเวลานี้ ไม่ค่อยมีความสุขอะคนเนี้ยเขามองคุณยังไงหรือเปล่า Queen of Wands คุณเป็นคนที่ดูโหทำไมเดี๋ยวนี้เธอดูมีเสน่ห์เธอดูสวยเธอดูพราวเธอดูไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินนะบางคนนี่แบบว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะถ้า Queen of Wands ขึ้นขอให้เชื่อถ้าไพ่ลางานไพ่ใบนี้ขึ้นอ่ะมันมีเสน่ห์มากกว่าพวก Queen Cup Queen เหรียญอีกนะเพราะว่า Queen of Wands ไปโฟกัสในเรื่องของความประสบความสำเร็จของตัวเองการงานการเงินและความสุขส่วนตัวไม่เหลือพื้นที่ความรู้สึก ลุ่มหลงในเรื่องของหัวใจเท่าไหร่ Queen of Wands จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่ถ้าคุณเป็นแบบนั้นนี่คือพลังงานของคุณ ความรักมีได้ไหมมีได้ทำให้ฉันกระชุ่มกระชวยใช่ไหมได้ค่ะถ้ามาแล้วทำให้ฉันเกิดรู้สึกโอ้โหมีความอบอุ่นของหัวใจ รู้สึกว่าการได้คุยกับเธอแล้วมันกระชุ่มกระชวยฉันไปต่อ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำนำมาซึ่งภาระทางใจ Queen of Wands ไม่เอานะจ๊ะ Queen of Wands บอกว่าฉันเอาความทุ่มเทนะในเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่าไปทุ่มเทความรักที่มันดูแล้วมันไม่น่าจะได้อะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ถ้า toxic ก็ไม่ต้องมาจ้าอะไรนะ พลังงาน Queen of Wands เป็นอย่างนี้ สังเกตไหมคนเราพอเราเป็น Queen of Wands น่ะคนเราก็สามารถเลือกคนที่เข้าหาเราได้ หรือคนที่เข้าหาเราเนี่ยจะมีความเกรงอกเกรงใจโดยเฉพาะเขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปคุณไม่ได้แคร์เขาแล้ว เขารู้สึกว่าคนคนนี้พอเรารู้สึกนิ่งเฉยหายโฟกัสที่ตัวเอง อยากจะมา commit เลยนะ Hierophant อยากจะเลือกคุณ อยากจะรู้สึกสำนึกผิด รู้สึกว่าที่ทำไปมันเป็นเพราะว่าความพลั้งผิดเผลออะไรก็ว่าไป แล้วเขารู้สึกไงกับคุณอีก อยากติดต่อมาในความสัมพันธ์นี้คือแปดไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้มีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคุณและเขาอาจจะต้องดิวกันเรื่องงานหรือเปล่า หรือว่าเป็นรักทางไกล พลังงานคือรักรักเลิกเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุยนะ แต่ตอนที่คุณบอกว่าไม่คุยแล้วไงอ่ะ ฉันก็ไม่ได้สนใจป่ะ ฉันไปโฟกัสสิ่งอื่นแล้ว ฉันไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานความสุข ส่วนตัวเปย์ตัวเองเนี่ย Queen of Wands เป็นคนที่เปย์ตัวเองนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้จะมีโอกาสนะ ติดต่อกลับมาจากพื้นที่ไกลๆนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันหรอกบางทีอ่ะอาจจะมีการ ส่งสัญญาณมาก่อนว่าจะกลับมาแล้วนะ ใกล้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปดไม้เท้าคือมีพลังงานของการติดต่อสื่อสารนะ คนที่เคยเงียบหายไป คนคนนั้นรู้สึกทุกข์และไม่มีความสุขเลย ในวันที่ไม่มีคุณแปดดาบ เขาไปเจออะไรมาก็ไม่รู้แปดดาบนี่คือสภาวะจิตใจที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอึดอัดในความสัมพันธ์นะไม่เขารู้สึกอึดอัดอะในวันที่ไม่มีคุณคอยฮิวเขาหรือว่าได้พูดได้คุยกับคุณอะมันเหมือนปัญหาต่างๆ หรือชีวิตเขาเจออะไรเนี่ย มันไม่มีทางออกเลยไพ่แปดดาบคือไม่มีทางออก รู้สึกทรมาน ขอดูหน่อยซิเรื่องอะไรเหรอที่มีความรู้สึกว่าเขาทรมานกับความรู้สึก ที่มันแบบหน่วงในแปดดาบเนี่ยเขาเป็นอะไร ขอดูซิคนที่คุณนึกถึงเขาเป็นอะไร ดูซิ เศร้าอ่ะ เหงาอ่ะ เออ The Moon อ่ะ เป็นรักทางไกลได้ แล้วคนคนนี้นอนไม่ค่อยหลับ มีความเหงา มีความ ไม่สบายใจ รู้สึกสแตงรู้สึกคิดถึงคนที่เด็ดเดี่ยว เด็ดขาดราศีสิงห์เข้ามา เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดโหวันนี้ราศีสิงห์เข้ามาเยอะเพราะมีเลข8ขึ้นเนาะ เด็ดแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ว่าคุณหรือเขา เด็ดพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เข้ามานะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเอาจริง เป็นคนที่เด็ดขาดไม่สนใจ โฟกัสในเรื่องความสำเร็จ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง no สน no care แล้วนะ พอคุณไม่สนใจเขาเขาก็อึดอัด แต่กลับมายังไง กลับไม่ได้ เขายังรักคุณไหม เขายังรักคุณหรือเปล่า สับสนนะคนคนนี้สับสนสองเหรียญยังรักหรือเปล่ายังไม่ขึ้น แต่ว่ารู้สึกยังอยากมีกันและกันในชีวิต ยังอยากวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นะ เห็นไหมคนคนนี้เป็นคนที่สับสนโลเลนะเพื่อนดีกว่าคนที่เป็นสองอารมณ์สองบุคลิกป่ะพวกมิถุนกับพวกราศีมีนทำไมมันขึ้นเป็นเหมือนคนคู่เนาะ น่าได้นะเป็นคนที่สับสนในตัวเองว่าต้องการอะไรกันแน่เนี่ยเขารักคุณป่ะอะเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่าหกถ้วย รักหรือเปล่าหกถ้วยเป็นผูกพันยิ่งกว่าความรักอีก หกถ้วยคือคนรักเก่าคนรักเดิมๆอยากจะกลับมาขอโอกาส คนรักที่เป็นรักต่างวัยชาวที่คนที่เด็กกว่าได้เขารู้สึกว่านับวันนี้คุณยิ่งสวยเดอะสตาร์สวยหล่อมากประทับใจมาก การงานดีดูมีความสุขมาก เห็นคุณแล้วเนี่ยอยากกลับมาง้อขอคืนดีสามถ้วย อยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยากมีคุณอยู่ อยากจะดีกับคุณอะไม่อยากทะเลาะกันแล้วเห็นไหมคนคนนี้จะกลับมานะ จริงๆเร็วๆนี้จะได้เจอหรือได้พบหน้าตัวเป็นๆหรือว่ามีข้อความกลับมาไม่เกินเดือน 8 นะคะเพื่อนๆ ขอให้รับพลังงานดีๆกันไป ดูโฆษณาให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวทำคลิปยาวๆให้อีกนะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย